สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่ค่า Ambient Occlusion ทำให้ภาพสมจริงมีมิติมากขึ้น วิธีนี้จะทำใน อีวี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโมเดลที่ผมปั้นเอาไว้ จะมาลองใช้วิธีนี้กัน โดยโมเดลที่สร้างนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่พื้นผิวหรือว่า texture ใดๆเลยนะ ก็เลยออกเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ให้เข้าไปปรับตั้งค่าในส่วนของ Render Property เลือกเป็นแบบ อี วี แล้วให้ติ๊กเลือก Ambient Occlusion เดี๋ยวผมจะปิด wireframe ก่อนนะครับ พอเลือกแล้วเนี่ย ก็จะเกิดการแสดงแสงเงาขึ้นมา แต่ว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า distance ก็จะเห็นเงาที่เกิดจากวัตถุ ให้เราสามารถเพิ่มค่า factor ตรงนี้ได้ ค่า factor ตรงนี้เพิ่มได้สูงสุด หนึ่ง นะครับ แต่ว่าจริงๆเราสามารถปรับใส่เพิ่มได้นะครับ โดยการกดพิมพ์ตัวเลขเข้าไป อันนี้จะเพิ่มเป็น สิบ เลยแล้วกัน อ่า นี่ ตัวค่าสีหรือว่าน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าใส่สัก หนึ่งร้อย ก็จะเข้มดำแบบนี้เลย ก็เลือกดูนะครับว่างานของเราจะใช้น้ำหนักประมาณไหนนะครับ ก็ลองไปปรับตั้งค่าดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ